สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เลขบ่เข้าเลยเนาะ เลขงวดที่แล้ว 135 เลขบ่เข้าจักโต ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ได้ลอตเตอรี่อยู่วัดจุกกระเชอชลบุรี ได้ไปได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง เลขหน้า 271 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเลขปฏิทินนะคะ เลขปฏิทินงวดวันที่ 9 กันยา 2565 นี่ค่ะ มี 4 มี 5 มี 8 เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูนะคะ มี 4 มี 5 มี 8 เหมือนกับ 458 500 4554 8558 8448 นะคะ มี 458 แล้วก็เหมือนกับ 500 ที่แกะได้เนาะค่ะเนาะ 5885 จับคู่สองตัว 4554 8448 แล้วมีอะไรอีกที่จะแกะได้ 5500 458 584 485 5885 จับคู่สองตัว 4554 8448 ค่ะ จับแกะ แกะได้ประมาณนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ